อะไรทำให้การเจรจาต่อรองไม่ประสบความสำเร็จ การเจรจาต่อรองนั้นเป็นกิจกรรมที่เรานั้นใช้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็น ใช้ที่บ้าน ใช้ที่ทำงาน ใช้ทุกสถานที่ สิ่งที่ทำให้การเจรจาต่อรองไม่ประสบความสำเร็จนั้นมีด้วยกัน 5 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกคือการที่เราขาดการเตรียมตัวที่ดี การเตรียมตัวที่ดีนั้นถ้าเราเตรียมดีนะคะ ก็เท่ากับประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเราจะไปเจรจาต่อรองกับใคร แล้วเราไม่เตรียมตัวให้ดี ไม่หาข้อมูลให้ดี ไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เราไม่รู้ว่าเราจะไปเจรจากับใคร เขามีลักษณะอย่างไรนะคะ ไม่รู้ข้อมูล ไม่เตรียมตัวเลย ก็จะไม่ประสบความสำเร็จในการเจรจานะคะ นี่คือข้อที่1 ข้อที่2ก็คือว่ารีบร้อนเกินไป นะคะ รีบร้อนเกินไปนั้นหมายความว่า อย่างเช่นนะคะ เรารีบยื่นข้อเสนอที่เป็นข้อเสนอ ราคาต่ำสุดไปนะคะ สมมติไปขายของนะคะ เขาราคา 1,000 บาท เขาถามว่าลดได้เท่าไหร่ เรารีบไปเสนอราคาที่ต่ำสุดไปเลยก่อนนะคะ ก็ทำให้เรานั้น เสียโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นนะคะ นี่คือรีบร้อนเกินไป หรือ กรณีอย่างเช่นสามก๊กนะคะ ที่กรณีที่อึงกวน นะคะทูตฝ่ายเสฉวน ไปเจรจากับ เอียวสงนะคะ ซึ่งเราเนี่ยตั้งใจไว้นะคะทางฝ่ายของอึงกวนเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะยกอำเภอให้ 20 อำเภอ เวลาไปเจรจา ถ้าอึงกวนรีบจนเกินไปนะคะ รีบบอกว่าอ้าวเราจะยกให้ 20 อำเภอ เหตุการณ์นะคะ ก็คงจะไม่เป็นไปอย่างที่ประสบความสำเร็จก็คือทั้งฝ่าย เอียวสงก็คงจะไม่พอใจกับ 20 อาจจะขอเป็น 30 นะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่ารีบเสนอข้อเสนอที่ดีไปก่อนนะ นี่คือรีบร้อนเกินไปนะคะ หรือ รีบตอบรับเร็วเกินไปเช่นกันนะคะ เช่น ในกรณีอย่างเช่นสามก๊กเนี่ยนะคะ เมื่ออึงกวนเสนอว่าจะให้อำเภอ 10 อำเภอ ถ้าเอียวสงรีบรับเลยนะคะ ก็จะได้แค่ 10 อำเภอ เห็นไหมคะ นี่คือความรีบร้อนจนเกินไปนั้นก็จะทำให้การเจรจาไม่ประสบความสำเร็จก็คือเราอาจจะไม่ได้สิ่งที่ควรจะได้ หรืออาจจะต้องเสียในสิ่งที่ไม่ควรจะเสียไปนะคะ ข้อที่3ก็คือ การที่ขาดการควบคุมอารมณ์นะคือควบคุมอารมณ์ไม่ได้หรือขาดความอดทน เรื่องของอารมณ์มามากกว่าเหตุผลนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะที่ แสดงคือเก็บอารมณ์ไม่ได้ อาจจะแสดงความไม่มั่นใจ ความกลัว กลัวอีกฝ่ายจะปฏิเสธ ความประหม่า ความไม่มั่นใจแสดงออกไปนะคะ หรือว่าพอเขาพูดอะไรมาเนี่ยคือยั่วโมโห ก็เกิดอาการโมโห ก็เลยอาจจะขาดสติหรือตัดสินใจในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล หรือควบคุมอารมณ์ไม่ได้ อย่างนี้นี่ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ถัดไปค่ะ คือข้อที่ 4 คือพูดมากกว่าฟัง คนที่ไปเจรจาแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือพูดเยอะค่ะ พูดเยอะเอาแต่พูดนะคะ ไม่ฟัง นี่คือสาเหตุของความล้มเหลวนะคะ คนที่จะไปเจรจาต่อรองนั้นต้องฟังให้มากกว่าพูด ฟังให้เป็นนะคะ ฟังอย่างนี้ก็คือเราต้องตั้งใจฟังค่ะว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากได้อะไรนะคะ สิ่งที่เขาต้องการแท้จริงคืออะไร มีการ eye contact ก็คือมองตานะคะ แล้วก็สังเกตปฏิกิริยาท่าทางของผู้พูดนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการจดบันทึกตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็หมั่นใช้คำถามนะคะ นี่คือการที่เป็นผู้ฟังที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้พูดมากกว่าผู้ฟังก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อสุดท้ายคือ คนที่ไปเจรจานั้นมีความไม่เหมาะสม คืออาจจะเลือกคนผิดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่มีทักษะในการต่อรองได้ดี เพราะฉะนั้นคนที่เป็นหัวหน้า คนที่เป็นผู้นำต้องมีทักษะในการคัดเลือกคนที่เหมาะสมที่จะไปเป็นผู้แทนในการที่จะไปเจรจานะคะ หรือบางครั้งการเจรจาของเรานั้น เราไปเจรจากับคนเยอะๆนะคะ ก็ไม่ได้นะคะ ก็จะล้มเหลว ต้องให้เขาส่งผู้แทนมาถึงจะเจรจาสำเร็จนะคะ พี่จะยกตัวอย่างสามก๊กนะคะ 2010 ในตอนที่ 5 นะคะ ตอนนั้นซุนเกียนนะคะ ซุนเกียนนั้น ยกทัพจะไปตีอ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวนั้น ก็มีความเกรงกลัวอยู่นะคะ ก็อยากจะผูกมิตรกับซุนเกียนนะคะ ก็ส่งทูตคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าลิยู ลิยูก็เข้าไปหาซุนเกียน ลิยูนะคะ ก็ ไปเสนอว่าท่านอ้วนเสี้ยวมีลูกสาว จะยกลูกสาวให้ลูกชายของซุนเกียน พร้อมยกเมืองให้อีก ถ้าเราเป็นพี่น้องกันนะคะ ก็จะดีประมาณนี้ แต่ลิยูนั้นไม่ได้เตรียมข้อมูลที่ดีค่ะ ไม่ได้หาข้อมูลให้ครบถ้วนซะก่อน ว่าซุนเกียนนั้นมีลูกชาย2คนนะคะ ลิยูเข้าใจว่าลูกของซุนเกียนชื่อว่าซุนกวน ก็บอกว่าจะยกลูกสาวให้กับซุนกวน ทั้งฝ่ายซุนเกียนก็หัวเราะกันใหญ่เลยนะคะเรียกซุนกวนมา แล้วก็บอกเนี่ยเหรอจะยก ลูกสาวให้ซุนกวนเนี่ยเหรอลูกฉันเนี่ย9 ขวบเนี่ย ลิยูก็หน้าแตกไปนะคะ ก็ไม่เจรจาไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไรคะ เพราะ อ้วนเสี้ยวเลือกคนที่ไม่เหมาะสมมาเป็นทูตในการเจรจา ลิยูเองก็ไม่หาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะไปเจรจา การเจรจาก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆนำไปปรับใช้นะคะ การเจรจาต่อรองไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ ถ้าเราเตรียมตัวดีนะคะ เราไม่รีบร้อนจนเกินไป เราควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ แล้วก็ฟังมากกว่าพูด และเราก็ส่งตัวแทนคนที่ไปเจรจาที่เหมาะสม เราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ